พรีวิว POCO F6 กับราคาสมาร์ทโฟน flagship จับต้องได้กับราคา หมื่นแปดร้อย บาทที่พีสั่งซื้อมา จริงๆ พีสั่งซื้อมา สอง เครื่องกับแรมแปดจิก สองห้าหก ราคา หมื่นแปดร้อย บาท กับแรม สิบสองจิก รอม ห้าหนึ่งสอง ซึ่งพีสั่งซื้อมากับราคา หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบหก บาทครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อมาด้านล่างคลิปนี้บอกเลยว่าพีซื้อมาด้วยเงินพีจ่ายเองรีวิวเองผมวันนี้พี่จะมาพรีวิวให้ดูว่ามันเป็นไงบ้างกับสเปคตัวนี้บอกเลยว่าหายห่วง body มีความสวยงามมากครับ ความสวยงามที่ลงตัวมากเลยครับ ซึ่งพีสัมผัสถึง body ครับ มันมีความพรีเมียมมากครับ พีสั่งซื้อมาคือสีไทเทเนียมครับ บอกเลยว่าสีนี้มันมีความสวยงามครับ จริงๆมันมีอยู่ สาม สีครับ มีสี black สี green แล้วก็สีไทเทเนียมครับ คือสเปคกับการดีไซน์บอกเลยว่าพีให้เป็นสมาร์ทโฟน flagship ราคาที่จับต้องได้ พียันเลยว่าขายดีแน่นอนผมสำหรับเจ้าตัว POCO F6 นะครับ ตัวชิปของผมตัวนี้ใช้ตัว Snapdragon แปด เอ็กซ์ Gen สาม ระดับเรือธง ตัวนี้พี่จะคุ้มไปเลยครับ กระบวนการผลิตอยู่ที่ สี่ นาโนเมตรผม ซี พี ยู บอกเลยว่าพี่แกให้มาสุดจริง เกมนี้ พับ จี Mobile ได้สุดๆคือตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม คือสุดมากครับ เกม พับ จี บอกเลยว่าสุดจริงครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่พี่แนะนำเลยว่า body มันมีความสวยงามครับรองรับคลื่น ห้าจี สอง ซิมครับ ลำโพงคู่เป็น Dolby Atmos กล้องหลัง ห้าสิบ ล้านมี โอ ไอ เอส ครับ แล้วก็สแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอ คือแบบพีสัมผัสครั้งแรกพีมาพรีวิวให้ดู คือมันมีความคุ้มอ่ะ เอาตัวว่าคุ้มมากครับ fast charge ให้มาคือเป็น turbo charge เก้าสิบ วัตต์ หัวชาร์จ สายชาร์จ ในกล่องแถมให้เราครับ บอกเลยว่ามันครบมาก เป็นสมาร์ทโฟนที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย หัวชาร์จให้มาไม่ได้กัก แล้วก็สายชาร์จให้มาครบ หน้าจอติดฟิล์มแล้ว แล้วก็ตัวนี้ผมเป็นหน้าจอที่ หนึ่งจุดห้าเค ความชัดของตัวนี้บอกเลยว่า work มากครับ พี่ชอบมากครับผมกับ body ด้านหลังบอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่มันคุ้มมาก ซึ่งพี่ผมจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาด้านล่างคลิปนี้ หน้าจอก็เป็นหน้าจอแบบ refresh ตัวนี้ผม หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะผมตัวนี้จัดเต็มมากครับ บอกเลยว่าครบครับ หน้าจอ หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ หนึ่งจุดห้าเค สู้แสงคือ สองพันสี่ร้อย nit ครับ พี่ผมจะทำการพรีวิวให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ โอ้โห ความบางของขอบจอครับผม ขอบจอล่างขอบจอบนมันมีความบางที่ลงตัวมากครับ ซึ่งใช้ตัว Hyper โอ เอส นะครับผมก็คือ Xiaomi Hyper เป็นเวอร์ชัน Android สิบสี่ นะครับผมตัวนี้นะครับ ถือว่าสุดจริงครับผมสับพีนะครับผม นี่ ชอบอ่ะ ชอบ body อ่ะ feeling มันดีมากเลยครับผม กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน ผมกล้องหลังใช้เลนส์ของ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ แปดแปดสอง ครับ ถือว่าสุดจริงแล้วก็มี โอ ไอ เอส ด้วยนะครับรองรับคลื่น ห้าจี สอง ซิมเลยนะครับผมตัวนี้นะ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดสี่ นะครับผมสเปค ถือว่าสเปคก็เป็น flagship ได้อย่างสบายหายห่วงกับราคาที่จับต้องได้ครับ นี่ครับปึ๊บ ไทยครับ ซึ่งเป็น ROM ของ Global นะครับตัวนี้ พีเลยว่าตัวนี้จะขายดีแน่นอนครับ พีก็นี่ครับเราข้ามซิมก็สามารถได้สองซิมครับผมหนี Wi-Fi ครับแล้วก็ข้ามกดได้ผมกดข้ามได้ ครับเพิ่มการ Connect กดได้นี่ครับแล้วผมเราก็สามารถสแกนลายมือได้ครับผมตัวนี้นะครับ แล้วก็ปลดล็อกด้วยใบหน้าได้ผม นี่ปึ๊บ แล้วก็ตั้งค่าผม กดไปแล้วผมเราข้ามจริงๆเราข้ามไปก็ได้ผมแล้วก็การ ใช้งานครับจะเป็นคลาสสิกปัดไปปัดมาหรือว่าเป็นลิ้นชักเราก็สามารถใช้งานได้นะครับผมนี่ครับก็เข้าเมนูของหน้าจอได้อย่างง่ายดายครับผมสมกับเป็น Xiaomi อยู่แล้วแหละก็เป็นแบรนด์เนาะแบรนด์เครือในของ Xiaomi นะครับผมตัวนี้พีปื้มอย่างหนึ่งคือแถมหัวชาร์จสายชาร์จให้เราแล้วมีเคสแล้วก็ติดฟิล์มคือไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มครับแค่เราซื้อตัวนี้มาก็จบมายี่ห้อนะหัวชาร์จไม่แถมให้เราครับพีไม่ขอเอ่ยว่าอะไรนะครับผมตัวนี้นะครับยืนยันนะผมเป็นลำโพงคู่นะครับนี่ครับคนถามมาว่าเป็นลำโพงอะไรคือลำโพงคู่นะผมแบบ Dolby Atmos นะครับผมในการรองรับ ดีไซน์สวยงามมากอ่ะนะครับกดเข้าไปแล้ว สุดยอดครับบอกเลยว่าหน้าจอถือว่าความดำดำสนิทดีมากอันนี้ขอชื่นชมเลยผมตั้งแต่พีสัมผัสหน้าจอของ Xiaomi มารู้สึกว่าหน้าจอ AMOLED ของตัว Xiaomi จะทำหน้าจอออกมาได้อย่างคมชัดรู้สึกว่ามันจะคมชัดมากครับเพราะว่ามัน หนึ่งจุดสอง เค นะครับผมตัวนี้ครับ refresh ในการทัชคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผมสับพีก็เพียงพอครับนี่ครับก็เข้าไปผมถือว่าแต่แต่สัมผัสแรก feeling ดีนะครับผมตัวนี้นะครับครับ refresh เราในการตั้งค่าครับเราก็เป็นไปตั้งค่าได้ครับผมพีก็ชอบในการปรับ refresh เป็นสูงสุดแล้วกันครับครับปรับได้เป็น หกสิบ กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ผมพี่จะขอปรับเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์หมดเลยนะครับ นี่ทุกอย่างครับแล้วก็เกี่ยวโทรศัพท์ครับนี่ครับจะบอกว่าสเปคของโทรศัพท์ของเราเป็นเวอร์ชัน Android สิบสาม ROM ห้าหนึ่งสอง ครับอันนี้เป็นพื้นที่ในการเก็บข้อมูลครับคือเราเปิดเครื่องมาครั้งแรกมันจะกินไป ยี่สิบเก้าจุดยี่สิบเก้าจุดเก้า จิกนะผมตัวนี้นะนี่ครับก็จะบอกต่างครับบอกว่าเฮ้ยตัวนี้เป็นอะไรบ้างละเอียดจำเพาะนี่ครับก็จะเป็นสเปคนะผมตัวนี้ใช้เป็น ซี พี ยู อะไรครับผม Octa Core นะครับผมตัวนี้ถือว่าสุดยอดครับแรมมาผมตัวนี้ สิบสอง จิกนะครับ นี่ แล้วก็ Wi-Fi ครับ Wi-Fi ตัวนี้บอกเลยว่าเป็น Wi-Fi ที่สามารถ support ได้อย่างแบบครบครันครับจริงๆนะ พีเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ห้าสำหรับ พีมันก็เพียงพอครับผมตัวนี้นะ นี่ ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ขึ้นง่ายมากครับผมในการค้นหาพี่พี่ขอทำการนะผมนี่กดค้นกดเชื่อมต่อก่อนนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ Connect แล้วครับผมแล้วก็เราสามารถสแกน Wi-Fi ได้นะครับนี่ถือว่าเร็วนะผมในการ Connect นะผมแล้วหน้าจอตัวนี้รู้สึกว่าหน้าจอในการกดถือว่าง่ายครับ Feeling ดีมากเอาตรงว่า Feeling ดีมากเลยครับผม ตัวนี้อ่ะ นี่ครับเสียงและการสั่นครับมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆให้เราครบมากมายครับ นี่ครับเราปรับเสียงผมได้ วิดีโอได้ปึ๊บ นี่นี่ครับปรับได้ครับผมแล้วก็มีฟังก์ชันในการโคลนแอปก็คือพีชอบ Xiaomi อย่างหนึ่งคือมันสามารถโคลนแอปได้เกือบทุกแอปครับผมเอาตรงว่าชอบมาก ครับหน้าหน้าจอและการล็อกครับเราก็สามารถยกเพื่อปลุกได้ผมแล้วก็แตะสองครั้งเพื่อปลุกได้หรือว่าพักหน้าจอเราพักสิบนาทีก็ได้นะครับผมตรงนี้อันนี้เป็นเมนูในการตั้งค่าง่ายๆนะครับ ครับเราก็อัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดได้ผมอันนี้แกะกล่องมาให้ดูสดๆร้อนๆเลยผมที่พีได้รับมาผมแบบไม่อวยเลยพูดตรงๆเลยว่าพีสั่งซื้อด้วยเงินของพีเองที่พีจ่ายไปนั่นแหละ พีสั่งซื้อมาสองเครื่องครับผมกับแรมแปดจิกกับแรมสิบสองเพราะว่ารู้สึกว่ามันคุ้มอ่ะเลยสั่งตัวแรมแปดมาใช้ด้วยครับผมตัวนี้นะ จริงๆก็เอาให้ ให้แบบให้คนแบบ พี่ใช้นั่นแหละครับผม นี่พี่จะใช้ตัวนี้ครับจริงๆแรมแปดจิกก็เพียงพอผมจริงแรมแปดจิกมันเหลือมากซึ่งอันนี้พีสั่งมาเฉยเพราะว่าราคาส่วนต่างมันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ นี่ ถือว่าทัชดีครับผมทัชของหน้าจอดีครับและการปลดล็อกครับเราสามารถปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้าแล้วก็สแกนลายมือครับนี่ครับพีก็ตั้งผมในการใช้พินครับมันก็มีการยันว่าให้ใช้รหัสผ่านเป็นพิน สี่ถึงสิบหก หลักเนาะนี่ครับผมเราก็ตั้งครับผมนี่ครับพี่ก็กดปุ๊บเช็ครหัส ถูกสามารถจะตั้งแบบง่ายๆนี่ครับ เรียบร้อยผมในการ connect นี่ครับลายมือคือรุ่นนี้มันสามารถสแกนลายนิ้วมือที่หน้าจอได้ครับคือให้มาเกือบเป็น flagship ของราคาแบบที่จับต้องได้อะซึ่งบอกเลยว่า work ครับสุดยอดมากครับให้มาขนาดนี้อะ พีชอบ feeling ของ body มากรู้สึกว่าการจับของ body มันมีการจับที่ง่ายครับแล้วเราก็สามารถผมปลดล็อกนะครับแล้วก็แตะผมปิดปุ๊บ โคตรง่าย ง่ายกว่าตัวโน้ตสิบสามอีก มันมัน ซี พี ยู มันแรงอะครับมันเลยแบบมันเลยทำงานแบบ smooth มากครับมาดูกล้องเนาะกล้องตัวนี้ผมมี โอ ไอ เอส นะครับผมนี่ให้ดูเลยกล้อง นี่ครับเฮ้ยกล้องรู้สึกว่ามันมีความ smooth ครับนี่ครับ หูจับ portrait ดีมาก แล้วมาเรียน ultra wide ผมตัวนี้แปดล้านนะครับ นี่ หู หูถ่ายดีมากครับแล้วก็ตัวซูมครับ สอง เอ็กซ์ นะผมซูมได้ สอง เอ็กซ์ นะครับคือไม่เสียพิกเซลเลยอ่ะจนเห็นฝุ่นครับตรงใบไม้อ่ะสังเกตไหม ซึ่งบอกเลยว่าให้มาโหดมาก โห คือแบบ นี่ครับเราใส่ลายน้ำได้ผมตัวนี้เนาะ ลายน้ำของ เพิ่มเวลาลายน้ำของรุ่นครับผมนี่เราก็ใส่ นี่ครับเราใส่ลายน้ำได้เช่น P จะใส่ลายน้ำของ P กำหนดเองเป็นนี่ครับ พี เพ นี่ครับผมเราก็สามารถกำหนดได้ซึ่งมันโอเคนะสำหรับ P อ่ะ นี่ครับปึ๊บพอเราถ่ายครับผมมันก็จะมีลายน้ำของตัวเครื่องมา นี่ โหแจ่มมากเลยครับผมคือแบบอันนี้ไม่อวยนะพูดตรงๆนะว่ามัน work มากครับครับเราก็สามารถใส่ได้ต่างๆครับผมเปิดแฟกเปิดอะไรได้ตารางแล้วก็เพิ่มตารางได้ครับผมตัวนี้นะกลางคืนเพิ่มเติมครับนี่ครับหมดห้าสิบล้านแล้วก็ถ่ายได้ ปึ๊บ พี่รู้สึกว่าเลนส์โซนี่อ่ะคุณภาพของเลนส์มันจะสมจริงครับเป็นกล้องเป็นมือถือที่กล้องสวยนะนี่คือแบบกล้องแบบโห คือ work มากครับบอกเลยว่ากล้องหายห่วง สุดยอด กล้องถือว่าสุดมากเลยครับบอกเลย สุดจริง เป็นมือถือที่พี่รู้สึกว่ามาแกะกล่องครั้งนี้รู้สึกประทับใจมากครับในในเรื่องกล้องครับ ultra wide ก็ถือว่าคุณภาพดีมากครับมาดูว่างานวิดีโอจะเป็นไงบ้างนะครับผมดูครับผมงานวิดีโอนะครับ ทดสอบในการบันทึกวิดีโอของผมตัวนี้นะครับ นี่อันนี้บันทึก หนึ่งพันแปดสิบ พี นะแต่พีจะจัดเต็มครับ สี่ เค ผมตัวนี้ สี่ เค หกสิบ เฟรม สุดยอดไหมครับ สี่ เค หกสิบ เฟรมครับแล้วมีความนิ่งด้วยนะ ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอ สี่ เค ขยับไปขยับมาผมให้ดูว่าเป็นไงบ้างแล้วการจับโฟกัสเฮ้ยโฟกัสโคตรดี ดูครับว่าเป็นไงบ้าง ดูครับ ให้ดูกัน ถัดไป นี่ครับ เรากดดูแล้วผมตอนนี้เราก็อนุญาตให้เข้าถึงครับผม จริงๆอนุญาตเข้าทั้งหมดนะครับผม นี่ครับพี่ขอกดใหม่นี้ครับหนึ่งครั้ง เราก็อนุญาตทั้งหมดนะครับนี่ครับง่ายๆครับผม
ทดสอบในการบันทึกตัววิดีโอ
นี่ไหม
สี่เคขยับไปขยับมาผมให้ดูว่าเป็นไงบ้างแล้วการจับโฟกัสเฮ้ยโฟกัสโคตรดี
เสียงดูดดูดดีมาก แล้วเสียงลำโพงถือว่าใช้งานได้นะครับผมแล้วก็กล้องหน้าพี่ให้ดูเลยกล้องหน้า กล้องหน้าวิดีโอของกล้องหน้าคือ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ สวัสดีครับทดสอบบันทึกวิดีโอกล้องหน้าผม หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้รูปภาพผมรูปภาพ โหเลนกว้าง screen tone ดีมากอืม โคตรสุด บอกเลยว่าสุดมากแล้วทำ portrait คือดีมากครับขอชื่นชมเลย ดูครับ
สวัสดีครับทดสอบบันทึกวิดีโอกล้องหน้าผม หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
รอชมรีวิวเต็มผมอันนี้พรีวิวให้ดูก่อนนะครับว่าเป็นไงบ้างเนาะมาดูผมว่าเป็นไงสำหรับเจ้าตัวนี้ผมมีทดสอบเสียงผมว่าเสียงเราเปิดเป็นตัวนี้คือตัวที่พีเปิดก็คือเป็นเสียงที่เป็นลำโพงสองตัวผมจะขอเปิดเพลงให้ดูเลยครับผมตัวนี้นะผมนี่ปึ๊บ นี่ครับรู้ว่าเพลงที่พีใช้เพลงนี้แหละ แล้วก็จะมีโฆษณาขึ้นนะครับผมนี่ลำโพงสองตัวครับผมตัวนี้กับตัวนี้นะครับ มาดูว่าเป็นไงบ้างครับผม นี่ ครับดูเสียงครับ ถือว่าฟังก์ชันของเสียงก็มีให้เราครบครับนี่ครับเป็น Dolby ครับ พี่ก็จะไปขอเปิดผมตัว Dolby Atmos นะครับนี่เปิดแล้ว แล้วก็มี Equalizer ในการปรับแต่งครับผมเหมือนกับตัว Xiaomi หมดเลยครับอันนี้คือ Equalizer ในการปรับของ Dolby Atmos นะครับซึ่งบอกเลยว่าจัดเต็มมากกับเสียงครับ
My grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Even when you feel slow, you can still go.
โห เสียงเบสเสียงกลางออกมาได้อย่างเหมาะสมมากครับ บอกเลยว่า P พรีวิวครั้งแรกตัวนี้บอกเลยว่าสัมผัสของเสียงคือดีมากครับ เสียงดีจริงครับ
There's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าเสียงดีมากครับ แล้วก็หน้าจอผมสามารถ support ได้เป็นเท่าไหร่ครับ พี่จะเปิดให้ดูเลยสดๆร้อนๆนะครับผมทดสอบในการทดสอบหน้าจอว่าหน้าจอมันสามารถรับในการชมของตัว สี่เค ได้ไหมครับ พี่ขอเปิดไฟล์แล้วผมตัวนี้ดูครับว่าสีสันจะเป็นไงบ้าง รองรับ เอช ดี อาร์ สูงสุด สี่เค หกสิบ เฟรม พี่แกจะคุ้มไปไหนครับ คือสีสันบอกเลยว่าไว้ใจได้ โห สุดยอดมากตัวนี้ครับ สุดยอดจริงครับ บอกเลยว่าสุดยอดจริง ไม่แปลกพีซื้อมาสองเครื่องอ่ะ โห รุ่นแรมแปดจิกก็ถือว่าเพียงพอแนะนำเพื่อนๆครับผม พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อทั้งรุ่นแรมแปดจิกแล้วก็รุ่นแรมสิบสอง แล้วก็ตัว Poco F6 Pro ด้านล่างคลิปนี้ให้ผม บอกเลยว่าหน้าจอสีสันสวยงามมากครับ ไม่อวยครับ คือเอาตรงนะเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่าครั้งแรกที่พีสัมผัสกับราคาหมื่นกว่าบาท แล้วให้สเปคกับตัวนี้มาจัดเต็มกล้องถือว่าเพียงพอมากเลยครับ กับดีไซน์ของตัวเครื่องที่ลงตัวจริงครับยืนยันเลยว่ามันใช้งานได้ดีมากสำหรับพีครับผม สุดยอดมากสวัสดีพีเพขอจบการพรีวิวสำหรับเจ้าตัวนี้อย่าลืมผมกดไลค์กดแชร์เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวเต็มให้ดูผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ